สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าปัญหาแลกเกอร์สี แตกลอกล่อนหมดสภาพนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นกระจก มองข้างของรถมิตซูบิชิแลนเซอร์นะครับ นะครับผมแลกเกอร์หมดอายุนะครับ อันนี้เป็นชั้นแลกเกอร์ อันนี้เป็นชั้นสีนะครับ อันนี้แลกเกอร์หมดอายุ หน้าบนนะครับก็โดนแดดเลียเนี่ยครับหมดอายุ วิธีการทำนะครับจะทำยังไงนะครับ ก็คือต้องขัดเนื้อแลกเกอร์ หรือเนื้อสีที่มันหมดสภาพนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ ด้วยเบอร์ 240 นะครับ ขัดลอกออกให้หมด ค่อยไปทำการพ่นสีรองพื้นต่อไป นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขั้นตอนการถ่ายทำผมจะ ลงเป็นคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าคลิปมันมี ข้อจำกัดของเวลา 1 นาที 30 วินาทีนะครับ ให้ดูงานเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็อาจจะต้องรื้อออกแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ เพื่อความละเอียด รื้อออกมานะครับ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 240 เพื่อเอาชั้นแลกเกอร์หรือชั้นสีที่มันแตกเสียหายนี่ออกเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมช่างหนุ่มขอบคุณมากครับ